เรื่องดีๆ กับปตท.
คุณสมบัติและเกณฑ์การคัดเลือกสินค้าเข้าร่วมโครงการชุมชนยิ้มได้ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่สนใจสนับสนุนสินค้า และเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพมีดังนี้ครับ 1. มีมาตรฐานสินค้าและหรือรางวัลรับรอง โดยหน่วยงานของรัฐและเอกชน เช่น อย. OTOP เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เชื่อถือได้ เป็นที่ยอมรับ 2. เป็นสินค้าที่อยู่ในประเภทสินค้าที่กำหนด 5 ประเภท ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องดื่ม ผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้ของตกแต่ง ของที่ระลึก และสุดท้ายคือสมุนไพรแปรรูปเช่นยาหม่อง ชาสมุนไพรครับ 3. เป็นสินค้าจากบุคคลทั่วไป ชุมชน วิสาหกิจชุมชน SE SME OTOP กลุ่มสหกรณ์ หรือการรวมกลุ่มชุมชนประเภทอื่นๆ โดยจะต้องมีหลักฐานยืนยันตัวตนอย่างชัดเจน 4. มีอีเมลรองรับการเปิดบัญชี Account กับโครงการได้ 5. ราคาสินค้าบนหน้าเว็บไซต์ รวมค่าขนส่ง และค่าบริหารจัดการประมาณ 20-25% แล้ว 6. สามารถส่งสินค้ากับไปรษณีย์ไทยสาขาใดก็ได้ 7. ร้านค้าจะได้รับเงินภายใน 12-15 วันทำการ หลังจากผู้ซื้อได้รับสินค้าแล้ว เพื่อให้สิทธิ์แก่ผู้บริโภค ผู้ซื้อ และป้องกันการหลอกลวงครับ 8. มีหน้าร้านในช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook Line Line Official ที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้สะดวก และ 9. สามารถรายงานยอดขายให้กับปตท.ทราบเป็นรายเดือนตลอดระยะเวลาที่เข้าร่วมโครงการครับ
ปตท.มุ่งมั่น ตั้งใจ ดูแลสังคม